สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ไทรทันเมกะแคปพลัสใหม่
ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทางดื่มเปปทีนทุกวัน รีโกช่วยคุณได้ผมบางขาดร่วงใช้รีโกผู้หญิงก็ใช้ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาลุยข่าวร้อนกับคุณบรรจงและดิฉันอุมาพรค่ะ
ลุยข่าวร้อนนะครับก็เริ่มต้นที่ข่าวของเจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิตก่อนคุณดอนสอนระเบียบ
ที่ป่วยหนัก
ครับ
อยู่
ตอนนี้ก็ รับการรักษาอยู่ที่ วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับโดยคุณดอนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยอัมพฤกษ์และอัมพาตนะครับอยู่ที่วัดทุ่งบ่อแป้น
ค่ะ
ในตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางแล้ววันนี้เนี่ยนะครับ สมาชิก ซึ่งเป็นสมาชิกในวง พี เอ็ม ไฟว์ ในอดีตนะครับก็เข้าเยี่ยมคุณดอนนะฮะ
ค่ะ
คือวงนี้เนี่ยเดิมทีคุณดอนก็เป็นนักร้องนำและวันนี้คุณมนตรีอุ่นแก้วซึ่งเป็นคนจังหวัดลำปางแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเนี่ยก็มาเยี่ยม
ค่ะ
แล้วคุณมนตรีก็บอกนะครับว่าตอนนี้ในกลุ่มเพื่อนๆด้วยกันก็กำลังจะมีการจัดมินิคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือนำรายได้เนี่ยมามอบให้กับคุณดอนสอนระเบียบเพื่อใช้ในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
บอกว่าจะจัดวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ที่หอประชุมบุญชูตรีทองโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยนะครับว่า นอกจาก คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะนำบทเพลงในอดีตที่คุณดอนนำมาร้องจนโด่งดัง ขึ้นแสดงแล้วก็ยังมี นัก นักดนตรีนักร้องที่เป็นคนจังหวัดลำปางหลายท่านที่จะร่วม
ค่ะ
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับและนี่ฮะ ตอนนี้ก็จำหน่ายบัตรไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ยังเหลือที่นั่งว่างอยู่เยอะทีเดียวนะครับดังนั้นก็
ค่ะ ในพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางไป ดูได้
อยากจะช่วยกันนะฮะเห็นบอกว่าบัตรคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยก็คือราคา สี่ร้อย บาทใบละสี่ร้อย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามีอาหารเย็นรับประทานด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับฟังบทเพลงมีฟอร์เต้นรำด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
เอาวันนี้ เพื่อนได้เจอกันนะครับก็ ลองคุยกัน ดูนะฮะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรลองฟังดูนะครับ
จะจะจัดคอนเสิร์ตกันเนาะ ครับ
ครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
อภัยที่รักเธอตลอด แต่ความอาวรณ์รักเธอไม่คลาย สุดที่รักโปรดหวนคืนมา เรื่องที่แล้วโปรดคิดอภัย เธอจากไปแสนไกลห่าง สุด อย่าเพิ่งนาย ชีวิตวายเมื่อเราจากกัน
เธอจากไป
แสนไกลห่าง สุดอาวรณ์และเดียวดาย
หลายปีออกไป
หลายปีหลายปีพอสมควรนะครับในสมัยยังพี่ดอนยังอยู่วงกับ พี เอ็ม ไฟว์ ครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่เราจัดเนี่ยนะครับเราคิดกันคอนเซปต์คอนเซปต์แค่ประมาณสามอาทิตย์ เองฮะ ตอนวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา เรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ในฐานะที่เราเป็น
ชวนนึกถึงเพลงเก่า
เป็นคน คนนึกถึงเพลงเก่าอ่ะพี่ดอนพูดอย่างนั้นครับ
วันนี้ก็ได้ร้องเพลงเก่าด้วยกันแล้วคุณดอนสอนระเบียบเองก็พยายามร้องตามแล้วก็จำเพลงได้ดีในบางท่อนด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เพื่อนๆก็นำเอารายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตรก่อนหน้านี้
อืม
มามอบให้คุณดอนรวมถึงได้ สมทบเงินส่วนตัวจากทีมงานทุกคนที่ได้ร่วมกันจัดมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นเงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมอบให้กับคุณดอนในเบื้องต้นก่อนเป็นน้ำใจขณะที่คุณดอนค่ะก็ พูดสั้นๆจับใจความได้ว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วยกำลังใจที่ได้รับจากครอบครัวและพี่ๆน้องๆในวงการที่ทราบข่าวแล้วเดินทางมาเยี่ยมค่ะ
ครับ ก็ถ้าจะช่วยเหลือคุณดอนก็ หมายเลขโทรศัพท์เมื่อสักครู่ขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรไปจองบัตร
ค่ะ
คอนเสิร์ตวันที่เจ็ดเมษายนได้นะครับ
ค่ะ มาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชมคะมีเรื่อง แปลกที่ทำให้ชาวกรุงเก่าทำให้ชาวอยุธยานั้นต้องผวาแล้วก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลเพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มโจรออกอาละวาดขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าที่ติดอยู่บนเสาไฟฟ้า ดูหม้อแปลงติดเอาไว้
ขนาดอยู่สูงๆนี่ยังอุตส่าห์ปีนขึ้นไปขโมย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขโมยกันแค่น็อตธรรมดาแล้วค่ะ
เออ
ขโมยหม้อแปลงกันเป็นลูกๆทีเดียว
ครับ
มีเสียงร้องเรียนจากประชาชนในตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินที่ตำบลปากกรานและที่ตำบลเกาะเรียนของอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะว่าไฟดับประจำเลยแล้วความผิดพลาดนั้นก็ไม่ได้มาจากการไฟฟ้าแต่อย่างใดแต่เนื่องมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าหายไปทั้งลูกค่ะไปดูที่บริเวณริมถนนสายสามห้าหกเชื่อมสามสี่เจ็ดคือเป็นถนนสายรองที่เชื่อมไปยังสายเอเชียนะคะหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดสามสิบแอมป์หายไปทั้งหม้อคนร้ายตัดเหล็กที่ยึดเอาหม้อแปลงบนเสาไฟฟ้าสูงประมาณหกเมตรไปด้วยนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกรดคุณเสกสรรไกลสลับซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยบอกว่าในหมู่บ้านไฟดับประจำตรวจสอบก็ไม่ทราบสาเหตุจนสุดท้ายมาพบว่าหม้อแปลงไฟฟ้าหายไปโดยก่อนหน้านี้คนร้ายค่ะเคยยกหม้อแปลงในพื้นที่อบต.เกาะเรียนไปแล้วหนึ่งหม้ออบต.ปากกรานอีกหนึ่งหม้อ แล้วพอหม้อแปลงหายไปก็จ่ายกระแสไฟฟ้าไม่ได้เป็นบริเวณกว้างเฉลี่ยแล้วหนึ่งหม้อแปลง ต่อไฟฟ้าสี่สิบดวงที่อยู่ตามเสาไฟฟ้าจะดับหมดความเสียหายจากการ ออสอบถามไปยังการไฟฟ้าหม้อแปลงลูกหนึ่งราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนี่ขโมยไปแล้ว
ครับ
สามลูก นะคะ
ราคาก็ไม่ใช่น้อยๆนะลูกนึงเป็นแสนนะฮะ
ค่ะยังไม่รวมความเสียหายของผู้ใช้ไฟฟ้าที่ที่ไฟแบบกระชากเพราะว่าหายไปกระทันหันนะคะ
ครับ อืม
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดอยุธยาซึ่งลงพื้นที่วันนี้ด้วยเจ้าหน้าที่นั้นคาดการบอกว่าคนร้ายต้องมากันไม่น้อยกว่าสี่คนและจะต้องมี รถเฮียบ เป็นรถที่มีตะกร้ายกท้ายรถเหมือนกับรถกระเช้าของทางการนะคะแต่อันนี้เหมือนกับเป็นรถที่ต่อเติมกันขึ้นมา
อ๋อ ครับ
คือส่วนท้ายสามารถยกขึ้นมาได้เหมือนกันเพื่อที่จะขึ้นไปถอดหม้อแปลงคนร้ายคงจะตัดกระแสไฟฟ้าก่อนแล้วก็ถอดเอาหม้อแปลงซึ่งภายในมีขดลวดทองแดงจำนวนมากแล้วก็คงจะไปแกะออกเพื่อจำหน่าย
อืม
แม่จริงๆเลย
ครับ พวกนี้นี่ก็ขอให้ที่บ้านเนี่ยถูกตัดไฟ ไม่มีไฟฟ้าใช้บ้างจะได้เข้าใจความเดือดร้อนชาวบ้านนะฮะ
<laughs>
แล้วก็ไม่รู้ว่า แหม รู้วิธีการยังไงคือคนปกติธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดจะไปใกล้ๆหม้อแปลงขนาดใหญ่นี่ก็ต้องกลัวละ
ค่ะ
เดี๋ยวไฟมันจะช็อตมันจะอะไรหรือเปล่านะฮะ
โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องพายุฤดูร้อนด้วยยังจะอุตส่าห์กล้าไปขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ในที่โล่งได้ขนาดนี้ด้วย
เออ ครับ
โอ้โห
จากเรื่องของขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าอันนี้หนักยิ่งกว่าครูมาพร มีแก๊งไปตระเวนขโมยระฆังตามวัดฮะระฆังที่เขาแขวนเอาไว้ให้คนที่ไปไป วัดเนี่ยไปตีทำบุญ
ทำบุญ มีคล้องด้วยคุณบรรจง
มีคล้องด้วย
โอ้
เอาหมดเลย คือปกติระฆังก็แขวนเอาไว้
ค่ะ
เวลาตีใช่ไหมความเชื่อก็คือว่าเราจะได้ มี ชื่อเสียงก้องกังวานเหมือนกับระฆัง
หรือให้เบื้องบนได้รับรู้ว่าได้ทำบุญแล้วอ่ะ
ครับ แต่โจรกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะก็เอามาซะหมดนะฮะ
โอ้
นี่ถูกจับกุมได้นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แถลงข่าวการจับกุมตัวนายนิเวศมงคลนะครับอีกคนหนึ่งนายนิรันดร์แต่งแดนสองคนนี้เป็นคนอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นะฮะแล้วก็ ของกลางที่พบเนี่ยนะครับก็มีระฆังสามลูกมีค้องหลายขนาดรวมสิบสามลูกมีไม้ตีค้องอีกสิบเอ็ดอันนะครับ
อ๋อ ขโมยไม้ด้วย
ขโมยไม้ด้วยไม่รู้จะไปตีที่ไหนมีค้อนตีตะปูอีกสองอันอุปกรณ์ในการงัดแงะจำนวนหนึ่งแล้วก็มียาบ้าด้วยแปดเม็ดนะครับ
ค่ะ อืม
มีสมุดบัญชีรายชื่อของลูกค้าที่ติดต่อซื้อระฆังด้วย แสดงว่าขโมยมาแล้วเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่รับซื้ออยู่นะฮะ
ใครจะซื้อระฆังที่ขโมยมาจากวัดนี่
อืมเนี่ยฮะท่านพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่าสองคนนี้เนี่ยไม่ได้ทำอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
อ๋อ ค่ะ
ไปร่วมกันตระเวนโจรกรรมระฆังและค้องตามวัดต่างๆในพื้นที่แปดจังหวัดอีสานใต้ ใช้อุบายหลอกลวงคนในวัดบอกว่าตัวเองจะไปซ่อมบำรุง สถานที่ต่างๆภายในวัดพอเหยื่อหลงเชื่อปั๊บ เผลอฮะก็แอบโจรกรรมระฆังกับค้องออกมานะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเช้าวันนี้กำนันตำบลตลาดไทรอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมากำนันชาติไทยอินนอกได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านตูมหวานหมู่สิบ บอกว่ามีคนร้ายกำลังขโมยระฆังวัดบ้านตูมกลางหมู่บ้านอยู่ คือคนร้ายพลาดท่าทำระฆังตกพื้นเสียงดังรั่นเลยนะฮะ
โอ้โฮ
ก็เลยเขาก็เลยรู้ตัวกันแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาปิดล้อมจับกลุ่มคนร้ายก็พยายามขี่ขับรถปิกอัพเนี่ยที่
ค่ะ
เป็นยานพาหนะเนี่ยฮะ หนีแต่ว่าทางตำรวจก็
ค่ะ
ติดตามไปจับได้นะฮะโดยรถปิกอัพของคนร้ายเนี่ยเสียหลักตกลงข้างทางบริเวณทางแยกบ้านหนองจิกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ค่ะ
ก็เลยจนมุมฮะถูกจับแล้วก็ถูกยึด
อืม
ของกลางที่ขโมยเข้ามาด้วยนะครับ
<chuckles>
คือเขาบอกว่านอกจาก พวกนี้เนี่ยจะเอาไปขายตาม บรรดาผู้ที่รับซื้อเนี่ยนะฮะ เขาไปขายวัดอื่นด้วยก็มีนะสมมุติว่ามีวัดกำลังจะสร้างใหม่
ค่ะ
วัดเหล่านั้นก็ต้อง ซื้อระฆัง
ค่ะ
มาประจำวัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็ทำทีเป็น เหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายระฆัง
ค่ะ
สนใจไหมหลวงพ่อของผมเนี่ยราคาถูก ถ้าซื้อของใหม่เนี่ยแพง
ค่ะ
ซื้อกับผมดีกว่า
โอ้แล้ว
ก็ไปหลอกขายฮะ
แล้วพระท่านก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
ว่าของขโมยมา
อืมทำทีเป็นตัวแทนจำหน่ายระฆัง
อืม บาปซ้ำบาปซ้อนเข้าไปอีกนี่วันนี้
อืม พอได้เงินมาก็เอาเงินไปซื้อยาบ้าเสพนะฮะ
วันนี้พลาดทำระฆังหล่น พระท่านคงไม่เป็นใจ นะคะ อ้าว คุณผู้ชมคะ วันนี้ที่ธัญบุรีปทุมธานีบริเวณ สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ค่ะ ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีคนนำเอาลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นเงิน งวดที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆ เพิ่งจะประกาศผล หนึ่ง เมษายน
อืม
นะคะ แล้วตำรวจไปถึงเจอเจ้าของร้านจำหน่ายลอตเตอรี่ คือเดี๋ยวนี้คนก็จะ ไม่บางคนไม่สะดวกที่จะนำไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลาก
ครับ
ก็จะมาผ่านตัวแทนอย่างนี้นะคะ คุณสุชินทิพย์ลือพรเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก็บอกเลยบอกว่านี่คนนี้ควบคุมตัวไว้นายสุวิทย์มานะชัยพรพิษ เป็นคนขับรถแท็กซี่นำเอาลอตเตอรี่ปลอมมาขายนะคะตรวจค้นในตัวเนี่ยเจอลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองใบ ล้วนแล้วแต่เป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลทั้งสิ้น
อืม
ถูกเลขท้ายสามตัวกับสองตัวงวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งแปดเอ้ยห้าแปดหนึ่ง
ครับ
ยี่สิบห้าใบหกหนึ่งหกอีกสิบห้าใบศูนย์เจ็ดสี่ ยี่สิบเจ็ดใบสามสามสองอีกยี่สิบใบแล้วมีใบที่ถูกเลขท้ายสองตัวด้วยนะคะหกเก้าอีกยี่สิบสี่ใบ
อืม
ใครจะมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลอยู่กับตัวได้มากขนาดนี้
เออ แต่ว่าดูแล้วก็ คือถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยออกนะว่าของปลอมอะ
เหมือนมากเลยเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณสุวิทย์เจ้าของร้านคุณสุวิทย์นาย ที่ที่ถูกซัดทอดว่าเป็นคนร้ายนะคะที่เป็นคนขับรถแท็กซี่เนี่ยบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นของปลอม
ครับ
ร้อยกว่าใบนี้ได้มาจากผู้โดยสารอีกทีหนึ่งก็ให้การบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ขับรถหาลูกค้าอยู่แถวๆโรงพยาบาลราชวิถีก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปีเรียกรถให้ไปส่งดอนเมืองแล้วก็ขึ้นมาก็คุยกันแล้วก็เขาก็เห็นใจเป็นคนขับแท็กซี่หาเช้ากินค่ำก็เลยเสนอขายลอตเตอรี่ให้บอกว่าเนี่ยปึกเนี้ยถูกรางวัลนะซื้อไหมสองหมื่นผมมีธุระจะรีบไป
อืม
คุณสุวิทย์ก็บอกก็ปฏิเสธไปเพราะว่าดูไม่ออกลอตเตอรี่จริงหรือปลอมผู้โดยสารคนนั้นก็หว่านล้อมหว่านล้อมแล้วก็หาทางหลอกล่อว่าอ้าวถ้าพี่ไม่เอางั้นพี่ช่วยไปขึ้นเงินให้ผมหน่อย
ครับ
พอไปขึ้นเงินเนี่ยที่ร้านปรากฏว่าได้เงินด้วยจริงๆก็เลยหลงเชื่อว่าเป็นลอตเตอรี่จริง
โอ้ อืม ก็เลยเอาเงินแบ่งให้กับชายคนนั้นไปเลย
นี่
สองหมื่น ใช่ไหม แต่ที่สุดแล้วก็
เป็นของปลอม
ของปลอมอะ ลองฟังเสียงดูนะครับ
เขาขายเหมามาให้สองหมื่น
สองหมื่น เราเราเรารู้ไหมว่าว่ามันถูกอะไรมั่ง
ผมไม่รู้เขาบอกว่ามีถูกกับไม่มีถูก
มีถูกกับไม่มีถูกปนกัน
ทั้งหมด ครับผม
แล้วเราเช็คอย่างว่ามีถูกกี่ใบ
ผมไม่ได้เช็คผมก็มาขึ้นเงินตามแผงนี้นะ
เราไม่รู้หรอว่าว่าว่า หวยปลอม
ผมไม่รู้ รู้แต่ว่าเขามาขายให้ผมก็เรียกว่าเอาไปขึ้นก็ได้เงินเข้ามา
คนรู้จักกันที่เอามาขายให้ อ้าวแล้วเราไปรับซื้อ
ขึ้นแท็กซี่มาแล้วผมก็ไปส่งเขา
เราทำอาชีพอะไร
ไม่ทราบครับเป็นเป็นผู้โดยสาร
เราเป็นคนขับแท็กซี่
ครับ
อ๋อ แล้วสองหมื่นเลย
ครับ
แล้วเราไปขึ้นที่ไหนมาบ้างอย่างเนี่ย
ก็ไปขึ้นที่หน้ากรุงเทพนะเสร็จแล้วก็ให้ตังค์ให้เขาไป
ขึ้นตรงไหนนะ
หน้าหน้าธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพธนาคารรังสิตเนี่ย
ครับ
แล้วเอาตังค์ให้ใครไป
ให้คนที่ว่ามาขายให้เอาไป
ไปขึ้นไว้เท่าไหร่
ขึ้นไป สองหมื่น
สองหมื่นกี่ใบอ่ะ
ผมไปขึ้นสี่
เป็นเลขท้ายสองตัวเหรอหรือสามตัว
ครับสามตัว
สามตัวสี่
สามตัวกับสองตัว
สามตัวสองตัวทั้งหมดสี่ใบเป็นเงินสองหมื่น
เป็นเงินสองหมื่น อ่ะ
ร้านค้านั้นเขาก็ให้รับแลกเหรอรับแลกเงิน
ฟังจากคุณสุชินที่เป็นเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่แล้วก็รับซื้อชุดแรกมาที่เป็นของปลอมโดยที่ไม่ทันได้สังเกตคุณสุชินบอกปกติผมก็ตรวจละเอียดหรอกแต่วันนี้พอดีงานยุ่งรีบๆอยู่พอนายสุวิทย์เอามาล็อตแรกเนี่ยห้าใบสามสามสองก็จ่ายไปเลย
ครับ ครับ
สองหมื่น บาท
ครับ
มาสังเกตอีกครั้งหนึ่งพบว่า ตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนลอตเตอรี่นั้น มันทึบไม่มีลายเส้นแบบของจริงก็รู้ว่าเป็นของปลอมก็เลยแจ้งตำรวจนะคะแต่ระหว่างนั้นเองนายสุวิทย์คนนี้ก็นำเอาลอตเตอรี่ที่เหลือที่
อืม ครับ
ผู้โดยสารที่เขาอ้างว่าให้มาเนี่ย
อืม
มาขึ้นเงินซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เลยถูกจับ
คือนายสุวิทย์นี่ก็อ้างว่าตัวเองก็ถูกหลอกมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ผู้โดยสารเนี่ยทีแรกให้มาชุดแรกเอามาขึ้นเงินอ้าวขึ้นได้นี่
ค่ะ
พอเอาเงินให้ผู้โดยสารคนนั้นไป สองหมื่น เขาก็ให้ลอตเตอรี่ที่เหลือมาหมดทีนี้มารอบสองจะมาขึ้นเงินอีกเนี่ยถูกจับ
ค่ะ เออ
ก็ไม่รู้ว่า เชื่อได้ไหมแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนแล้วนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
นายสุวิทย์นั้นฉ้อโกง ส่วนชายคนที่นายสุวิทย์อ้างถึงว่าเป็นผู้โดยสารที่ให้ลอตเตอรี่มาเดี๋ยวคงต้องมีการตรวจสอบและติดตามต่อนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ถ้าเกิดถูกหลอกจริงๆเนี่ยคือต้องไปสู้กัน
ค่ะ
สู้กันในศาลว่าตัวเองนั้นมีอาชีพขับรถแท็กซี่เป็นอาชีพ
ค่ะ
สุจริตใจอย่างไรก็ว่ากันตามกฎหมายนะฮะ
แต่ว่าหลักฐานก็อยู่ที่ตัวถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองใบ
อืม ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายหรือถูกหลอกมาอีกทีหนึ่ง มาที่เรื่องหนึ่งที่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะครับกรณีเมื่อวานนี้ที่เราได้นำเสนอข่าวไปเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ย
ค่ะ
ล่อลวงไปข่มขืนแล้วก็รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาก็ไปพบ ตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
แล้วก็ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมีร่องรอยการถูกทำร้าย
ค่ะ
มีเลือดเปื้อนบริเวณหน้าขานะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลใดๆได้
ค่ะ
เขาก็เชื่อกันว่าเธอนั้นถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ย รุมโทรมรุมข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอตัวเธอที่ บริเวณ ตลาด
ตลาดนัดเปิดท้าย
เจ็ดร้อยไร่ ตลาดนัดเปิดท้ายเจ็ดร้อยไร่ที่สัตหีบนะฮะ
ค่ะก็ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ว่าเธอก็ไม่ยินยอมให้มีการตรวจร่างกาย
ครับ ครับ
ทีนี้วันนี้พี่สาวก็มารับตัวน้องสาวนะคะ พี่สาวของเธอนั้นก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าน้องสาวเนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่สัตหีบได้สองเดือน ช่วงเย็นของวันที่หนึ่งเมษายนน้องสาวบอกว่าจะไปงานเลี้ยงกับนายทหารคนหนึ่งแล้วก็เห็นทำผมแต่งตัวใส่เสื้อกล้ามสีขาวคือไม่ใช่ชุดนี้
อืม
นี่เป็นเสื้อของคนร้ายนะคะเธอใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาวออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยพอรุ่งเช้าของวันที่สองเมษายนเมื่อวานถึงได้รับแจ้งจากตำรวจว่าน้องสาวถูกทำร้ายร่างกายและอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศถึงได้มารับตัวน้องสาวกลับบ้านคุยกับน้องสาวน้องสาวก็เล่าบอกว่าถูกผู้ชายสองคนบังคับให้กินยาไม่ทราบชนิดพอกินเข้าไปแล้วก็ขากรรไกรชาหมดสติ
ครับ
มารู้สึกตัวอีกทีไม่รู้อยู่ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าเห็นมีผู้ชายสองคน หนึ่งในนั้นมีลายสักเต็มตัวเลยพยายามเข้ามาข่มขืนปลุกปล้ำเธอก็ดิ้นรนแต่ถูกทุบตีทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ แล้วทั้งคู่นั้นก็บันดาลโทสะจับเธอ กดน้ำหวังจะฆ่าให้ตายเธอก็เลยแกล้งทำเป็นตายจากนั้นคนร้ายหลงเชื่อแยกย้ายกันหนีไปเธอก็เลยพยายามออกมาขอความช่วยเหลือจนมีคนมาพบ
อืม ครับ
แต่เธอยืนยันว่าเลือดที่เปื้อนหน้าขา ไม่ใช่เลือดที่เกิดจากการถูกข่มขืนแต่ว่าเป็นเลือดประจำเดือนเธอเองก็บอกพี่สาวเนี่ยนะคะไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าน้องสาวถูกข่มขืนไหมเพราะว่าน้องไม่ยอมให้คุณหมอตรวจ
ครับ ครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ พี่สาวก็เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวของน้องสาวเนี่ย ตอนนี้เริ่มมีอาการคลุ้มคลั่ง
ค่ะ
มีอาการที่อยู่ในความหวาดผวาอยู่ตลอดเวลานะครับ บางทีก็หวีดร้องเหมือนคนที่อยู่ในอาการกลัวแล้วก็ตกใจสุดขีดนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวเธอเองเนี่ยนะฮะผู้เสียหายรายนี้เนี่ยไม่ได้มีอาการทางประสาทอะไรนะแต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเสียสติไปอยู่ในภาวะที่ตกใจแล้วก็
อืม
ยังไม่อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงจะกระเทือนต่อจิตใจของเธอเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ทางตำรวจเนี่ยจับกุมคนร้ายที่กระทำการเช่นนี้เนี่ยมาลงโทษให้ได้นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกนะครับว่าหลักฐาน สำคัญก็คือเสื้อ ที่คนร้ายเนี่ยให้ผู้หญิงคนนี้ใส่
ค่ะ
เป็นเสื้อทีมฟุตบอล ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นเดียวในการติดตามตัวคนร้ายนะครับ เบื้องต้น ทางตำรวจบอกมีข้อมูลพอจะทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเกรงว่าจะเสียรูปคดีนะครับ
ค่ะ
ก็คงต้องรอดูฝีมือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
อืม
โอ้
คือในทางจิตใจตอนนี้เนี่ยนะคะเธอจะถูกข่มขืนหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญละแต่ว่าต้องให้การดูแลละเพราะว่าเธอมีอาการหวาดกลัวแต่ว่าในทางคดีสำคัญเพราะว่าเกี่ยวข้องกับข้อหาที่จะแจ้งให้กับคนร้ายแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับจำนวนโทษที่จะได้รับด้วย
ครับ อืม ครับ ใช่ฮะ ครับ เนี่ยฮะ อ่ะ มี เหตุการณ์ที่ลีการ์เด้นนะครับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับก็กำลังติดตามคนร้ายกันอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการฟื้นฟูและก็สร้างความเชื่อมั่นเรียกขวัญกำลังใจของคนหาดใหญ่กลับคืนมา
ค่ะ ค่ะ
ทางนายกเทศบาลนครหาดใหญ่คุณไพรพัฒโนบอกนะครับว่าในวันที่ ห้า เมษายนนี้ จะมีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูปเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คาร์บอมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังคงที่จะเดินหน้าจัดงานมิดไนท์สงกรานต์ตามที่วางแผนเอาไว้ ก็บอกว่าทางรัฐบาลจะส่งตำรวจชุดเฉพาะกิจจากส่วนกลางเนี่ยมาวางแผนร่วมกับทางตำรวจทหารและฝ่ายปกครองในพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบในช่วงสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ก็มีการจัดกิจกรรมตามเดิม ส่วนคดีนะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาบอกว่าจากการตรวจวัตถุพยานในที่เกิดเหตุพบว่าระเบิดที่คนร้ายใช้เป็นระเบิดแสวงเครื่องชนิด เอ็ม โฟร์ ใช้สารแอมโมเนียไนเตรตผสมน้ำมันบรรจุถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม สอง ถัง ส่วนการสืบสวนเกี่ยวกับคนร้ายเจ้าหน้าที่กำลังหาเบาะแสผู้ต้องสงสัยจากภาพวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้นะครับสองคนก็คือเป็นแนวร่วมที่มีประวัติอยู่แล้ว
ค่ะ
จากนั้นท่านก็เดินทางไปประชุมชุดสืบสวนสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่เพื่อดูความคืบหน้าของคดี
ค่ะ
คดีนี้ทางผู้ว่าสงขลาเองก็ตั้งรางวัลนำจับไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชี้เบาะแสเนี่ย คนร้ายเนี่ยให้รางวัลนำจับนะรายละ ห้าแสน บาทนะครับ
สองรายก็รวมเป็นหนึ่งล้านพอดี
ครับ
นะคะ ในกรณีที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่นี้ก็ทำให้โรงแรมแล้วก็อาคารสูงพากันเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบอย่างเข้มงวด แล้วก็มีคำสั่งหนักแน่นลงมาจากกระทรวงคมนาคมสำทับอีกทีหนึ่งนะคะให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบและเพิ่มความเข้มงวดด้านการรักษาความปลอดภัยในสถานที่รับส่งผู้โดยสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งมีอาคารจอดรถสูงหลายชั้นมีทั้งลานจอดรถด้วย
อืม
มีรถราเข้าออกอยู่ตลอดทั้งวันมาตรการส่วนนี้เข้มข้นขึ้นในด้านไหนบ้างติดตามรายงานจากคุณภาสพลโตหอมบุตรค่ะ
ภายในสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่นั้นยกระดับในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะรถยนต์ของผู้โดยสารนะครับที่ติดก๊าซ เอ็น จี วี แล้วก็ แอล พี จี นะครับห้ามเข้าจอดภายในตัวอาคารเด็ดขาดนะครับเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยภายในสนามบินแห่งนี้ครับ สนามบินสุวรรณภูมิได้เพิ่มความเข้มงวดด้านรักษาความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารในส่วนของบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.ได้ปรับเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นระดับสามโดยจะสุ่มตรวจรถเข้าออกทุกคันโดยเฉพาะผู้โดยสารขาออกจะมีการตรวจค้นร่างกายและสัมภาระด้วยพร้อมเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้เนี่ยตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมา เราก็ได้เพิ่มระดับ การรักษาความปลอดภัยจากระดับปกติที่เราอยู่ที่ระดับสองเนี่ย ขึ้นมาที่ระดับสามนะคะซึ่งระดับสามเนี่ยเรา เพิ่มความเข้มข้นคือการตรวจการรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของผู้โดยสารนะคะกับสัมภาระเรื่องของ ผู้ปฏิบัติงานในท่าอากาศยานแล้วก็เรื่องยานพาหนะที่จะเข้าออกท่าอากาศยานซึ่งการเพิ่มเป็นระดับสามเนี่ย เราเพิ่มเรื่องของการตรวจผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้โดยสารขาออกเนี่ยเราจะตรวจตรวจค้นร่างกายผู้โดยสารแล้วก็ตรวจสัมภาระเนี่ย สัดส่วนการตรวจเนี่ยเดิมตามมาตรฐานค่ะ เอ เค โอ เนี่ยสิบห้าคนเราจะตรวจหนึ่งคนนะคะ ซึ่งจากการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นระดับสามเนี่ยเราตรวจทุกสิบคนนะคะเป็นการเพิ่มความเข้มขึ้น สำหรับผู้ปฏิบัติงานในท่าอากาศยานเช่นกันในช่องทางเข้าออกซึ่งปกติเราก็จะมีบัตรรักษาความปลอดภัยมีมาตรการเข้มข้นอยู่แล้วเราก็จะสุ่มตรวจเข้มขึ้นทุกๆห้าคนเราก็จะตรวจหนึ่งคนทั้งทั้งผู้ปฏิบัติงานทั้งสัมภาระเข้าไปนะคะส่วนยานพาหนะก็จะมีการตรวจทุกคันที่เข้าออกอาคารจอดรถตรวจเข้มตรวจ มากขึ้นรายละเอียดเรื่องอุปกรณ์พวกถังแก๊สอะไรทั้งหลายเราจะตรวจละเอียดขึ้น อันนั้นก็เป็นสามกลุ่มที่เราให้ความสำคัญเสมอสำหรับความปลอดภัย ในการเข้าออกท่าอากาศยานอีกเรื่องหนึ่งที่เราเพิ่มขึ้นก็คือการตรวจของหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดก็เพิ่มความถี่ขึ้น จากสามรอบต่อวันเป็นสี่รอบต่อวันนะคะเพื่อให้ผู้โดยสารได้มั่นใจในความปลอดภัย
ในส่วนของท่าอากาศยานภูมิภาคทั้ง ยี่สิบแปด แห่งที่อยู่ในความดูแลของกรมการบินพลเรือนจะใช้มาตรการด้านความปลอดภัยระดับ สี่ เข้มงวดตรวจสอบรถที่ผ่านเข้าออกทุกคัน ส่วนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ซึ่งอยู่ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบแปด เมษายนคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนหรือเฉลี่ยประมาณวันละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนขณะที่มาตรการตรวจเข้มนี้ได้รวมทั้งสถานีขนส่งและสถานีรถไฟทุกแห่งด้วยโดยขอความร่วมมือจากประชาชนและผู้โดยสารให้ข้อมูลหากพบเห็นสิ่งผิดปกติต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ
เรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองพรุ่งนี้จับตานะครับในการประชุมสภาก็จะมี
ค่ะ
การพิจารณาเรื่องของข้อเสนอกรรมาธิการปรองดองนะครับรวมทั้ง ในข้อเสนอของกรรมาธิการปรองดองก็คือจะอ้างอิงผลวิจัย แนวทางการปรองดองที่ทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยได้มีการศึกษา
ค่ะ
ซึ่งวันนี้จริงๆเขาแถลงออกมาบอกว่าถ้าเกิดสภาลงมติรับทราบผลการวิจัยและขยายอายุของกรรมาธิการปรองดองออกไป แนวทางนี้ก็โอเคนะฮะทางสถาบันพระปกเกล้าเองก็อยากให้เดินแนวทางนี้แต่ถ้าหาก
ค่ะ
ทางสภาเนี่ยลงมติเพื่อที่จะเห็นชอบแล้วก็เร่งรีบในการส่งเรื่องต่อให้ครม.พิจารณา สถาบันพระปกเกล้าก็จะถอน รายงานการวิจัยออกมาทันทีนะครับ
ใครจะใช้ต้องทำ เอ่อเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรขออนุญาตอย่างเป็นทางการ เพราะว่าก็ถือเป็นลิขสิทธิ์เป็นผลงานของสถาบันพระปกเกล้า
ครับ
นะคะ
ก็ต้องจับตาดูว่าที่สุดแล้วเนี่ย จะรับทราบ หรือจะเห็นชอบแล้วก็เร่งรีบดำเนินการส่งต่อครม.เพื่อออกเป็นกฎหมายพรบปองดองนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับ